ครับท่านผู้ช่วยครับ ภาพรวมของงาน
พูดถึงงานแถลงข่าวสปาร์ตันไทยแลนด์ 2022 ในวันนี้หน่อยครับท่านครับ
ครับเรียนอย่างนี้แล้วกันครับว่าหลังจากที่ประเทศไทยเจอวิกฤต-19 มาถึง 2 ปีกว่านะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นตั้งความหวังว่าเราจะฟื้นฟูประเทศอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานั้นได้รับนโยบายจาก คณะท่านนายกรัฐมนตรีมาโดยการฟื้นฟูประเทศด้วยการท่องเที่ยวและกีฬานะครับซึ่งเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าในปีนี้เราจะดึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 10 ล้านคน คนไทยเที่ยวประเทศไทยเนี่ยประมาณ 160 ล้านครั้งหรือคนนะครับตั้งเป้าไว้ว่าเม็ดเงินเนี่ยประมาณ 1,200,000 ล้านบาทนะครับซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ดีโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ดีเนี่ยจะต้องจัดอีเวนต์เพื่อกระตุ้นให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยทั้งนักเที่ยวในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ สปาร์ตันนะครับก็ถือเป็นอีเวนต์อย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็น sport tourism ซึ่งสามารถดึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยและนักท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยมาร่วมกันออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเราคาดการณ์ว่าจะมีนักกีฬาเนี่ยเข้าสู่การแข่งขันครั้งนี้ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คนซึ่งจะมีผู้ติดตามเนี่ย1คนต่อ 4 คนนะครับจะมีผู้คนเนี่ยไปท่องเที่ยวไปจับจ่ายใช้สอยไปร่วมแข่งขันเนี่ยประมาณ 15,000 คนนะครับสามารถ ดึงเม็ดเงินให้ออกมาใช้จ่ายใช้สอยเนี่ยโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ย1คนเนี่ยใช้เม็ดเงินประมาณ 50,000 บาทถึง 60,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้ที่จัดขึ้นในเชียงใหม่จะสามารถนำเม็ดเงินกระจายสู่ประเทศไทยและจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไม่น้อยกว่า 250 ล้านบาทนี่คือการหมุนเพียงรอบเดียวนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็น sport tourism ที่มีความสำคัญ อีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยในการเปิดประเทศครั้งนี้ครับ
สำหรับความพร้อมหรือมาตรการอะไรอย่างเงี้ยครับท่านมันจะมี อะไรยังไงบ้างครับ
คือความพร้อมเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับมีความพร้อมในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปสู่จังหวัดเชียงใหม่เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสถานที่พยาบาลต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวส่วนสถานที่จัดการแข่งขันนั้นกองทัพบกแห่งประเทศไทยนะครับเป็นผู้ดำเนินการซึ่งก็มีความพร้อมในทุกด้านนะครับในการจัดครั้งนี้เป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬากองทัพบกจังหวัดเชียงใหม่ ภาคชุมชนภาคเอกชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเราเชื่อว่าจังหวัดเชียงใหม่และประเทศไทยมีความพร้อมในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
อยากให้ท่านฝาก เชิญชวนนะครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับว่านักกีฬาสปาร์ตันทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับมาแข่งขันในประเทศไทยแล้วเชื่อว่าครับจังหวัดเชียงใหม่นั้นมีความพร้อมภาคเหนือของประเทศไทยมีความพร้อมทั้งสถานที่แข่งขันแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆวิ่งไปเที่ยวไปครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับงานจะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่อะไรไงนะครับ
งานจะจัดขึ้นในวันที่ 13 และ 14 สิงหาคมนะครับอีก 3-4 อาทิตย์ข้างหน้านี้ครับ
ครับโอเค
ก็ขอเชิญชวนทุกภาคส่วนครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับได้ครับ
ครับ
ครับ